สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในขอบเขตเนื้อหาต่างๆที่เป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสอบในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้ ในวันนี้พี่วุฒิและเพื่อนนำพาท่านมาดูอีกหนึ่งหัวเรื่องที่อยู่ในขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบนั่นก็คือเรื่องของพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการในการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ซึ่งในพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้มีอยู่สองฉบับนะครับ ในฉบับที่หนึ่งก็คือปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ในฉบับที่สองก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในเนื้อหาสาระของพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้มีทั้งหมดอยู่ เก้า หมวด ในแต่ละหมวดก็จะบอกถึงเรื่องราวต่างๆในขอบเขตของพระราชกฤษฎีกา เราเริ่มต้นตั้งแต่ในหมวดที่หนึ่งนะครับ ที่เป็นการพูดถึงเป้าหมายของการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ในหมวดที่สองก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริหารราชการเพื่อให้เกิดประโยชน์สุขของประชาชน ในหมวดที่สามก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริหารราชการเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐในหมวดที่สี่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริหารราชการอย่างมีประสิทธิภาพและก็เกิดความคุ้มค่าในเชิงภารกิจ ในหมวดที่ห้าก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลดขั้นตอนในการปฏิบัติงาน ในหมวดที่หกก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปรับปรุงภารกิจของส่วนราชการ ในหมวดที่เจ็ดก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการอำนวยความสะดวกในการตอบสนองความต้องการของประชาชน ในหมวดที่แปดก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการประเมินผลการปฏิบัติราชการ และก็ในหมวดที่เก้าจะเป็นบทเบ็ดเตล็ด ในเชิงของการเตรียมตัวสอบนะครับ สิ่งที่ข้อสอบมักจะนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบ โดยเฉพาะในเรื่องของเป้าหมายในการบริหารราชการ สิ่งที่ท่านจะต้องทำความเข้าใจให้เกิด mind map ในการเตรียมตัวสอบในรอบนี้ หนึ่งก็คือเป้าหมายของการบริหารราชการเพื่อให้เกิดประโยชน์สุขของประชาชน เป้าหมายที่สองจะต้องมีเป้าหมายในการบริหารราชการเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐ อำนาจหน้าที่ที่ต้องทำและอำนาจหน้าที่ที่อาจจะทำของหน่วยงานขององค์กรของท่านเป็นอย่างไร การบริหารราชการจะต้องทำเพื่อให้เกิดประโยชน์สุข เป้าหมายที่สามครับก็คือการมีประสิทธิภาพ และเกิดความคุ้มค่าในเชิงภารกิจของรัฐ เป้าหมายที่สี่ จะต้องไม่มีขั้นตอนในการปฏิบัติงานเกินความจำเป็น เป้าหมายที่ห้า เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการปรับปรุงภารกิจของส่วนราชการให้ทันต่อสถานการณ์ ในเป้าหมายที่หกประชาชนจะต้องได้รับความสะดวก และก็ได้รับการตอบสนองความต้องการ และเป้าหมายที่เจ็ดในการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีก็คือมีการประเมินผลของการปฏิบัติราชการอย่างสม่ำเสมอ วันนี้ พี่วุฒิและเพื่อนนำพาท่านมาดูแนวข้อสอบ ซึ่งท่านอาจจะไปเจอคำถามในห้องสอบที่ เจอคำถามแบบนี้ครับ ในคำถามที่หนึ่งครับคำถามอาจจะถามว่า ในพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีเนี่ยได้คำถามว่าในการจัดทำแผนปฏิบัติราชการเนี่ยจะต้องสอดคล้องกับแผนไหน ถ้าถามว่าในการจัดทำแผนของส่วนราชการนั้นจะต้องสอดคล้องกับแผนไหน กอไก่ยุทธศาสตร์ชาติ ปัจจุบันเรามียุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ใช้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ อย่าลืมนะ อย่าลืมช่วงพศของการใช้ยุทธศาสตร์ชาตินะ เคยถูกตั้งเป็นคำถามในห้องสอบจริงๆมาแล้วนะในเรื่องของระยะเวลาในการใช้แผนยุทธศาสตร์ชาติ ซึ่งใช้ถึง ยี่สิบ ปี เรามี ยี่สิบสาม แผนแม่บท เรามี สิบสาม แผนปฏิรูปประเทศ เรามีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติซึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม ในการจัดทำแผนปฏิบัติราชการของหน่วยงานของรัฐจะต้องสอดคล้องทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นยุทธศาสตร์ชาติ แผนแม่บทแผนปฏิรูปประเทศและก็แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติด้วยคำตอบในข้อนี้จะต้องตอบข้ององูทุกๆข้อ ในคำถามที่สอง ในการบริการประชาชนและก็การติดต่อประสานงานระหว่างส่วนราชการด้วยกันต้องกระทำโดยแพลตฟอร์มดิจิทัลกลาง คำถามถามว่าแล้ว ใครเป็นผู้กำหนดให้มีแพลตฟอร์มดิจิทัลกลาง คำตอบกอไก่บอกว่าสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชน ขอไข่บอกว่ากระทรวงการคลัง คอควายบอกว่าสำนักนายกรัฐมนตรีงองูบอกว่าถูกทุกข้อ คำตอบในข้อนี้นะครับ ในเรื่องของ การบริการประชาชนแล้วก็การติดต่อประสานงานระหว่างส่วนราชการด้วยกันจะต้องกระทำโดยแพลตฟอร์ม ดิจิทัลกลางเนี่ยเป็นเรื่องของสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชนในข้อที่สองตอบข้อ กอไก่ครับ ในคำถามที่สาม ในกรณีที่มีการยุบเลิก โอนหรือว่ารวมส่วนราชการใดทั้งหมดหรือบางส่วน ห้ามไม่ให้จัดตั้งส่วนราชการที่มีภารกิจหรืออำนาจหน้าที่ ที่มีลักษณะเดียวกันหรือว่าคล้ายคลึงกัน ส่วนราชการนั้นขึ้นมาอีก เว้นแต่ เว้นแต่เหตุผลไหน คำตอบในข้อนี้นะครับถ้าหากว่าเรามาดูในพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีฉบับที่สอง ใน ข้อที่สามสิบสี่ครับในมาตราที่สามสิบสี่ครับ ตรงนี้ครับในมาตราที่สามสิบสี่ ในมาตราที่สามสิบสี่ระบุเอาไว้แบบนี้ครับว่าในกรณีที่มีการยุบเลิก การโอนหรือการรวมส่วนราชการใดไม่ว่าจะเป็นทั้งหมดหรือบางส่วน ห้าม มิให้จัดตั้งส่วนราชการที่มีภารกิจหรืออำนาจหน้าที่ ที่มีลักษณะเดียวกันหรือว่าคล้ายคลึงกัน กับส่วนราชการดังกล่าวขึ้นมาอีก ถ้ายุบเลิกไปแล้วโอนไปแล้วไม่ว่าจะทั้งหมดหรือบางส่วนเนี่ยห้ามจัดตั้งขึ้นมาอีก แต่มีข้อเว้นแต่ครับ เว้นแต่มีเหตุผลและก็ความจำเป็น ท่านใส่เลขเอาไว้ครับหนึ่งเหตุผลเพื่อรักษาความมั่นคงของรัฐ สอง รักษา ความมั่นคงในเรื่องของเศรษฐกิจ ใส่หมายเลขสองเอาไว้ครับ สามรักษาผลประโยชน์ส่วนรวมของประชาชน สามประการนี้ ที่จะใช้เป็นเหตุผล ในการ จัดตั้งส่วนราชการที่ถูกยุบเลิกไปโอนไปหรือรวมส่วนราชการ กับหน่วยงานอื่น ทั้งนี้ ดูในพระราชบัญญัติต่อท้ายครับว่าจะต้องได้รับความเห็นชอบจากกพรนะครับ แล้วก็เป็นจุดที่ข้อสอบมักจะนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบ ที่พี่วุฒิและเพื่อนหยิบยกเอา มาตราที่สามสิบสี่ มานำเสนอท่านในวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าในรอบที่ผ่านมาเนี่ย ประเด็นเนี้ย ถูกหยิบยกไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบ ถึงแม้ว่าในหลักสูตรในการสอบในขอบเขตเนื้อหาที่ประกาศว่าท่านจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับอะไรบ้าง ในเรื่องของพระราชกฤษฎีกา ไม่ได้ปรากฏในชื่อในหลักสูตรในการสอบ แต่เป็นขอบเขตเนื้อหาที่เชื่อมโยงในขอบเขตเนื้อหาที่ประกาศให้เป็นขอบเขตในการออกข้อสอบ ให้คำตอบในข้อนี้นะครับ ข้อที่สามเนี่ย ตอบข้อ งองูถูกทุกข้อ ในข้อที่สี่ต่อเนื่องจากข้อที่สาม ในกรณีที่มีการยุบเลิกการโอนหรือการรวมส่วนราชการใดทั้งหมดหรือบางส่วน ห้ามไม่ให้จัดตั้งส่วนราชการที่มีภารกิจหรืออำนาจหน้าที่ที่มีลักษณะเดียวกันหรือคล้ายคลึงกัน กับส่วนราชการขึ้นมาอีก หากมีเหตุผลมีความจำเป็นก็สามารถที่จะตั้งได้แต่จะต้องได้รับความเห็นชอบจากกพรในข้อที่สี่ตอบข้ององู ชัดเจนอ้างอิงตามตัวพรบนี้นะครับ ในข้อที่ห้าครับอันนี้เฉลยมาตั้งแต่ตอนต้นแล้วล่ะว่า พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีเนี่ยมีอยู่สองฉบับ ก็คือ ฉบับที่หนึ่งปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกที่อธิบายไปแล้วว่ามีหมวดอยู่เก้าหมวด แล้วก็ฉบับที่สองเนี่ยก็ออกมาเพื่อที่จะแก้ไข ในบางเรื่องของฉบับที่หนึ่ง เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับคำตอบในข้อที่ห้าตอบข้อ กอไก่นะครับ ท่านสามารถที่จะเรียนรู้ ในขอบเขตเนื้อหาต่างๆในการเตรียมตัวสอบในรอบนี้ด้วยการกดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับมีข้อมูลใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดรวมไปถึงท่านสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดไฟล์ พี ดี เอฟ แนวข้อสอบในชุดนี้ ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะครับ รวมทั้ง พี่วุฒิและเพื่อนจะใช้กลุ่มไลน์นี้ในการแจ้งข่าวสารต่างๆที่เป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวสอบเรื่องของประกาศรับสมัครเรื่องของรายละเอียดต่างๆรวมไปถึงการใช้ในการลงทะเบียนเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิและเพื่อนด้วยนะครับในลิงก์นี้เผยแพร่สาธารณะนะครับแล้วก็จะมีลิงก์ ที่เป็นความรู้ในขอบเขตเนื้อหาที่ใช้ในการออกข้อสอบเนี่ยอีกเป็นจำนวนมากที่ไม่เป็นสาธารณะนะครับ ท่านที่ เริ่มต้นในการอ่านหนังสือ เมื่อเจอคลิปนี้ กดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับแล้วก็จะมีเนื้อหาสาระต่างๆที่เป็นที่เป็นลิงก์ที่เผยแพร่สาธารณะให้กับท่านได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ไม่เป็นสาธารณะนะครับขอบคุณครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อนะครับแล้วพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ